ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ
งานกล้องและอุปกรณ์ถ่ายภาพราคาสุดพิเศษ ยี่สิบหก สิงหาคม ถึง สี่ กันยายน ที่ World Camera สาขาลาดพร้าว เมทิโคบอล ตัวยามีโคบาลามิน รักษาโรคของระบบประสาทส่วนปลาย ซึ่งอาจเป็นสาเหตุหนึ่งของอาการชา
ก็ติดตลาดหุ้นในช่วงของ Stop Loss นะคะ เช้านี้ตลาดหุ้นไทยเปิดทำการซื้อขายเปิดมาอยู่ในแดนลบค่ะ เราเปิดตลาดนั้นติดลบลงมา หก จุดนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดจุดห้าสี่ จุดนะคะ มีการปรับตัวลดลงมาถึง เจ็ด จุดแล้วนะคะ ภาพของตลาดหุ้นบ้านเราในวันนี้จะปรับฐานลงไปขนาดไหนต้องเปลี่ยนกลยุทธ์ไหมนะคะ ช่วงนี้ค่ะเราจะไปพูดคุยกันนะคะกับท่านกรรมการผู้จัดการของบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยพูดคุยกับคุณเผดิมภพสงเคราะห์ค่ะ คุณเผดิมภพสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ตอนนี้ความฝันที่เราจะไป หนึ่งพันหกร้อย จุดนี่ดูเหมือนจะไกลออกไปทุกทีหรือเปล่าคะ
ครับผมก็หลังจากที่ผลประกอบการในไตรมาสที่สองที่ออกมานะครับว่ารายได้ลดลงสัก สี่จุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ากำไรเพิ่มขึ้น สิบเอ็ดจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้ามองของหลักทรัพย์กสิกรไทยเนี่ยหกเดือนที่ผ่านมาก็คือไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองรวมกันนะครับก็มีกำไรประมาณสัก ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของ forecast ทั้งปีของเรานะครับก็แสดงว่าณขณะนี้เรายังไม่มีการปรับประมาณการตัวกำไรที่เพิ่มขึ้นนะครับยังคงให้ Index Target ในปีนี้นะครับบนแถวๆ สิบหกจุดสี่ เท่าประมาณก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ จุดบวกลบนะครับมันเป็นจุดที่
บริเวณนี้เลยนะคะ
บริเวณตรงเนี้ยนะครับเป็นจุดที่เราคิดว่า
ค่ะ
ถ้าต่ำกว่านี้ดูน่าสนใจถ้าสูงกว่านี้เราบอกว่าเป็นการเก็งกำไรนั่นคำว่า
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อย จุดเนี่ยเรายังตะไปก่อน
ค่ะ
ตะอะไรคือว่าณตอนนี้สังเกตว่าประเด็นที่ทุกคนเริ่มมีน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นคือเรื่องของดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐ นะครับก็ประธานเฟดสาขาต่างๆก็ออกมาให้ความเห็นอยู่เรื่อยๆนะครับว่าน่าจะขึ้นดอกเบี้ยภายในปีนี้นะครับบางท่านก็บอกว่ากันยาเลยบางท่านก็บอกว่ากันยาธันวานะครับหรือแม้แต่ทางอดีตประธานธนาคารกลางสหรัฐก็คืออลันกรีนสแปนนะครับก็บอกมาเหมือนกันว่าอยากให้ขึ้นดอกเบี้ยถ้าขึ้นช้าเดี๋ยวเศรษฐกิจจะชะลอตัวนะนะครับอันนี้ความกังวลตรงนี้ก็ทำให้ส่งผลให้หุ้นทั่วโลกก็เหมือนกับแบบนิ่งๆนะครับไม่ได้ไม่ไม่ได้ตกเยอะนะครับเพราะส่วนหนึ่งก็คือถ้าเราสังเกตว่าการ
ค่ะ
long position ของ Fed Fund Future นะในปัจจุบันเนี่ยจำนวนสัญญาเนี่ยมันใกล้เคียงก่อนเกิด Brexit นะครับตอน Brexit เนี่ยมันก็ลดลดสัญญามาบ้างนะครับแต่ตอนนี้คือมันใกล้เคียงกันแล้วผมไม่ได้บอกว่าณตอนนี้ในตลาดการซื้อขาย Fed Fund Future เนี่ยก็รับข่าวไปบ้างเหมือนกันนะครับว่าดอกเบี้ยจะขึ้นทำให้สถานการณ์หุ้นทั่วโลกแล้วก็ในบ้านเราเนี่ยก็อยู่ในช่วงของการเทรดที่แคบๆนะครับลงมาก็มีจังหวะในการซื้อบ้างนะครับขึ้นไปก็จะมีตอนจังหวะ take profit บ้างสังเกตว่ารอบนี้ตรง index ขึ้นไปแถวๆ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า จุดเนี่ยปรากฏว่าไม่สามารถผ่านขึ้นไปได้
ค่ะ
ทางเทคนิคทางเทคนิคเขาบอกว่าโอเคว่าจุดสูงสุดของ index เคยสูงขึ้นนะครับจากประมาณแถวๆ พัน ห้าร้อยสามสิบนะขึ้นไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุด แต่ปรากฏว่า เอ็ม เอ เอ็ม เอ ซี ดี แล้วก็ อาร์ เอส ไอ เนี่ยจุดสูงสุดไม่ยกขึ้นนะครับเทคนิคก็เลยบอกว่าสัญญาณดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นั้นตรงนี้ทั้งในเรื่องของตัว fundamental ที่ไม่ได้ถูกนัก ทั้งในเรื่องของตัว fund flow ที่อาจจะโยกกลับระยะสั้น ทั้งเรื่องของทางเทคนิคนะครับทำให้ตลาดหุ้นนั้นมีการอ่อนตัวลงมาในช่วงของวันนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ถ้าอย่างนั้นถ้าเกิดดูจุดที่ต่ำกว่า หนึ่งห้าสามศูนย์ เป็นจังหวะของการน่าซื้อจุดไหนระดับไหนที่คิดว่าน่าจะน่าซื้อแล้วก็ควรที่จะต้อง selective เลือกหุ้นแบบไหนคะ
ครับผมก็ถ้าจะซื้อเพื่อ rebound นิดหน่อยนะครับผมมองไปที่
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ จุดนะครับจะตรงกับ พี ล่วงหน้า สิบหกจุดสี่ เท่านะหรือทางเทคนิคเนี่ยไม่ควรต่ำกว่า หนึ่งห้าสามห้า ตรงนี้หลุดแล้วนะฮะ หนึ่งห้าสามห้า ตรงกับเส้นค่าเฉลี่ยสิบวันนั้นถ้าเกิดจะขึ้นตีขึ้นไปให้เหนือกว่านี้ถึงน่าสนใจที่ หนึ่งห้าสามห้า แต่ถ้าเป็นการอ่อนตัวผมคิดว่าน่าสนใจแต่หุ้นที่เป็นการเลือกนะครับคงต้องมีธีมนิดหนึ่งธีมแรกก็คือเรื่องของดอกเบี้ยถ้าดอกเบี้ยในอเมริกาขึ้นนะดอกเบี้ยบ้านเราก็ควรจะปรับตัวสูงขึ้นซึ่งสังเกตว่าผลตอบแทนพันธบัตรของประเทศไทยตอนนี้เริ่มขึ้นแล้วนะครับหุ้นที่ได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยขึ้นเรายังมองว่าเหมือนเดิมก็คือหุ้นของกลุ่มประกันชีวิตนะครับนั่นคือกรุงเทพประกันชีวิตนะครับพื้นฐานเรา
ค่ะ บีแอลเอ นะคะ
อาร์ บี แอล เอ นะครับเรามองแนวต้านวันแถวสี่สิบแปดบาทนู่นเลยนะฮะตรงนั้นจะเป็นแนวต้านนะครับแนวรับจะอยู่ที่ประมาณเส้นค่าสิบ
ค่ะ
สิบวันนะครับสี่สิบห้าบาทนะครับส่วนตัวอีกตัวหนึ่งนะครับเราคิดว่าประเด็นของกลุ่มพาณิชย์นะครับจะสังเกตว่ายังมีทางที่ปรับตัวขึ้นได้ตามกระแสของรายได้เกษตรกรที่ดีขึ้นนะครับแต่ว่าเราเลือกหุ้นตัวที่มี
ค่ะ
พี ต่ำหน่อยนะครับเราชอบหุ้นของเมกะวีแคร์หรือเมกานะครับก็ พี อี เพียงแค่ยี่สิบเท่านะครับถ้าเทียบกับการเติบโตในปีนี้ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ถูกในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับแล้วก็ในทางเทคนิคคือวันนี้มี เอ็กซ์ ดี นะครับราคาหุ้นอาจจะดูตรงๆอยู่นะครับก็ถ้าอ่อนตัวลงมาแถวยี่สิบบาทตรงนี้น่าสนใจเรามองพื้นฐานเรามองเทคนิคก็คือยี่สิบสองบาทตรงนั้นจะเป็นแนวต้านก็วันนี้ชอบธีมของการลงทุนก็คือ ดอกเบี้ยที่ปรับตัวสูงขึ้นนั่นคือตัว บี แอล เอ นะครับส่วนในเรื่องของตัวการบริโภคที่ยังดีขึ้นแต่ พี อี ต่ำก็จะหุ้นของเมกะวีแคร์ครับ
ค่ะ ตัวของเมกะเองราคาไล่ขึ้นมาหลายวันแล้วเหมือนกันนะคะ คือต้องรอย่อไหมคะ
ครับผมคืออาจจะไม่จำเป็นต้องรอย่อนะครับแถวๆยี่สิบบาทถ้าย่อก็คือย่อสักยี่สิบบาทนะถึงยี่สิบบาทสิบสตางค์นะครับตรงนั้นจะเป็นแนวรับที่ผมมองว่าแข็งแกร่งมากนะครับเหตุผลที่เรา
ค่ะ
support ก็คือเรื่องของตัว พี อี ของกลุ่มนะครับที่ปัจจุบัน พี ของกลุ่มเนี่ยอยู่ที่สามสิบเท่านะครับเทียบกับการเติบโตอาจจะสัก
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ตัวเมกะวีแคร์ในการเติบโตในที่เรา forecast ไว้คือ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ พี แค่เพียงแค่ยี่สิบเท่าแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของการที่เขามีการ ลูกค้าที่เพิ่มเติมในส่วนของตัวพม่านะครับก็การบริโภคของพม่าก็ดูโตขึ้นด้วยเหมือนกันนะถ้าเล่นธีม
ค่ะ
เจ เอ็ม บี ผมคิดว่าก็น่าสนใจเหมือนกันครับ
ค่ะ คือราคาราคาพื้นฐานในปีนี้เท่าไหร่นะคะ
ครับราคาพื้นฐานเนื่องจากว่าราคามันขึ้นเลยอย่างที่คุณหมวยว่านะฮะก็ทำให้ราคาหุ้นเนี่ยมันเกินพื้นฐานที่เรามองไว้แล้วที่ยี่สิบบาทนะครับแต่เราคิดว่ามีโอกาสในการปรับประมาณการตัวกำไรที่เพิ่มขึ้นต่อไปในอนาคตนะครับเราก็เลยมองทางเทคนิคอย่างเดียวแล้วกันนะครับที่มาแถวยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสองบาทตรงนั้นจะเป็นแนวต้านครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณเผดิมภพ สงเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยค่ะ กำหนดกลยุทธ์ให้กับนักลงทุนนะคะ ตอนนี้เราหลุดลงมาเรื่อยๆแล้วนะคะ ก็จะมีแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันห้า ร้อยสามสิบห้า จุดยังสามารถ selective ได้นะคะ แนะนำเป็นตัวของ บี แอล เอ กรุงเทพประกันชีวิต แล้วก็ตัวของเมกะนะคะ ที่ราคาไต่ขึ้นมาแล้วแต่ดูเชิงเทคนิคยังสวยอยู่นั่นเองนะคะ ในขณะที่ตลาดหุ้นบ้านเราตอนนี้ติดลบลงมาแล้ว สิบ จุดค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบแปด จุด เช่นเดียวกับตลาดหุ้นในฝากฝั่งของต่างประเทศนะคะ ที่เมื่อค่ำคืนนี้ ที่ผ่านมามีการปรับตัวปรับฐานลงมาไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์หรือ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ในขณะที่ฝากฝั่งของยุโรปเองก็ปิดตลาดอยู่ในแดนลบเช่นกันค่ะ ช่วงนี้มาติดตามข่าวจากห้องค้าค่ะ การทยอยประกาศผลประกอบการได้เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูแห่งการเครื่องเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี หรือว่าการประกาศจ่ายเงินปันผลนั่นเองค่ะ มาดูบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ หรือว่าตลาดหลักทรัพย์ใหม่นะคะ ที่มีขนาดเล็กหน่อยนะคะ ซึ่งทางผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ คุณประพันธ์เจริญประวัติท่านก็เปิดเผยถึงผลกำไรไตรมาสสองของบริษัทใน เอ็ม เอ ไอ ค่ะ ปรากฏว่ากำไรนั้นโตขึ้นถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนค่ะ รวมทั้งหมดประมาณ สองพันสามร้อย ล้านบาทนะคะ ก็ถือว่ามีอัตรากำไรที่เพิ่มขึ้นนะคะ โดยส่วนใหญ่จะมาจากบริษัทที่มีกำไรสูงอย่างเช่น อี เอ ที เอส อี เจ เอส พี นะคะ ส่วนภาพรวมของครึ่งปีแรก ทางคุณประพันธ์บอกค่ะว่าแนวโน้มของครึ่งปีแรกในปีนี้เนี่ยยังถือว่ามีอัตราการเติบโตที่ไม่ค่อยจะสูงเท่าไหร่ถ้าเทียบกับปีที่แล้วนะคะ ปีที่แล้วเนี่ยครึ่งปีแรกโต ยี่สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนปีนี้โตแค่ ยี่สิบสี่จุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สาเหตุเป็นเพราะว่าตัวเลขในไตรมาสหนึ่งออกมาไม่ดีนะคะ ลดลงถึง สิบเก้าจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง เพราะฉะนั้นไตรมาสสองแม้จะดี พอไปอุ้มไตรมาสหนึ่งตัวเลขไม่ดี มันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวรอดูในช่วงไตรมาสสามไตรมาสสี่นะคะว่าแนวโน้มเศรษฐกิจที่โต จี ดี พี ก็เพิ่มขึ้น จะทำให้กำไรของบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ นั้นโตขึ้นเป็นขั้นบันไดได้หรือเปล่านะคะ ก็ต้องตามลุ้นกันต่อค่ะสำหรับกำไรของบริษัทจดทะเบียนในช่วงที่เหลือของปีนี้ค่ะ ข้อคิดนักลงทุนในวันนี้นะคะ เราจะไปเรียนรู้เรื่องของหุ้น หก ประเภทของ ปีเตอร์ลินช์ค่ะ ประเภทหุ้นที่หนึ่ง หุ้นโตช้า เป็นหุ้นที่มีลักษณะขนาดใหญ่ การเติบโตของกำไรจะสูงกว่าอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจเล็กน้อย ประมาณ สองถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี ราคาหุ้นไม่มีอะไรน่าตื่นเต้น แต่มีปันผลดีและสม่ำเสมอ เพราะไม่รู้ว่าจะเอาเงินไปใช้ในการขยายธุรกิจได้อย่างไร ซึ่งหุ้นในประเภทนี้อาจจะมีลักษณะของความเชื่องช้าอุ้ยอ้าย เพราะเป็นบริษัทขนาดใหญ่ หุ้นประเภทที่สอง หุ้นแข็งแกร่ง เป็นบริษัทระดับพันล้านที่มีอัตราการเติบโตประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ซึ่งปีเตอร์ลินช์มักจะมีหุ้นประเภทนี้เก็บไว้ในพอร์ตเสมอ เพราะหุ้นแข็งแกร่งจะปกป้องพอร์ตการลงทุนได้ในช่วงภาวะเศรษฐกิจถดถอย ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามห้องข่าวธุรกิจกันต่อค่ะ